เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นกันในวงการเกม Minecraft ของประเทศไทย โดยได้มีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เซิร์ฟดังชื่อหนึ่ง ได้ทำการฟ้องร้องผู้เล่น Minecraft ภายในเซิร์ฟที่ทำการแฮ็กเซิร์ฟเวอร์และทำการเสกของมาขายเป็นเงินจริงภายในกลุ่ม จึงเป็นเหตุทำให้เซิร์ฟเวอร์ได้รับความเสียหายเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้ก็ได้เกิดข้อถกเถียงกันใน community ของ Minecraft ในประเทศไทย โดยผู้เล่นก็ได้สร้างข้อถกเถียงกันว่า เรื่องแบบนี้มันสามารถฟ้องกันได้จริงๆหรอ ทั้งที่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ก็ทำผิดกฎอูลาของเกม Minecraft ที่ทาง Minecraft ไม่ได้อนุญาตให้เซิร์ฟเวอร์ทำการเพิ่มฟีเจอร์เติมเงินใดๆเข้าไปในเกม ซึ่งประเด็นนี้ก็ได้แบ่งแยกผู้เล่นออกไปทั้งสองฝั่ง ทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มี Facebook ที่ชื่อการกิจ ซึ่งผมต้องขอสงวนนามสกุลเอาไว้ เนื่องจากอาจจะผิดกฎหมายบางข้อนะครับ โดยเขาได้ทำการโพสต์ Facebook ซึ่งมีข้อความว่า คดี Minecraft คดีแรกในเมืองไทย แฮกระบบเกม Minecraft ทำลายไอเทมที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทในชีวิตจริง ไปทำลายเซิร์ฟเวอร์ให้เขาเสียหายมูลค่าหลักล้านบาทไทย โดนฟ้องอาญาได้นะหนู ใครบอกแฮกเกม มีเรื่องในเกมที่ฟ้องไม่ได้ ที่นี่เข้าใจและรับคดีจ้า โดยหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทาง community Minecraft ก็ได้แชร์ข่าวและประโคมข่าวกันเป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เล่น Minecraft และเพจข่าวเกมต่างๆในประเทศไทย ซึ่งประเด็นนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะก็ได้มีผู้ใช้ Facebook จำนวนมาก ได้ทำการคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเจ้าของเซิร์ฟที่ไปฟ้องผู้เล่นภายในเซิร์ฟ ทั้งๆที่เซิร์ฟตนเองก็ทำผิดกฎอูลาของเกม Minecraft ในประเด็นที่ว่าทางเกม Minecraft ไม่ได้อนุญาตให้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ทำการเพิ่มระบบเติมเงินใดๆเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง โดยตรงนี้ก็ได้มีผู้เล่นที่เข้ามาทั้งสะใจและแซะกันไปต่างๆนานา แต่ในอีกส่วนก็บอกว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ทำถูกแล้ว เพราะการฟ้องร้องครั้งนี้มันเกี่ยวกับการแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์จนได้รับความเสียหาย มันคนละส่วนกันกับอูลาของเกม Minecraft จนเกิดเป็นประเด็นร้อนและข้อถกเถียงกันอย่างไม่สิ้นสุด โดยผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับกฎอูลาของเกม Minecraft มันก่อนนะครับ ซึ่งกฎนี้จะถูกใส่อยู่ในตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ในทุกๆเวอร์ชัน โดยใครที่เคยเปิดเซิร์ฟเวอร์มาก่อนเนี่ย ก็น่าจะผ่านตากันมาบ้าง กับเจ้าโน้ตตัวนี้ที่เราจะต้องเข้าไปพิมพ์คำว่า true ก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟกัน ถ้าไม่ใส่คำว่า true ที่แปลว่าถูกต้องเนี่ย เราก็จะไม่สามารถเปิดเซิร์ฟได้นะครับ โดยกฎของอูลาก็มีมากมายหลายข้อเลยทีเดียว แต่ผมจะมาโฟกัสกับข้อหลักๆในประเด็นที่กำลังพูดถึงอยู่นะครับ นั่นก็คือทาง Minecraft ได้มีกฎที่ว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์จะต้องไม่พยายามขายของหรือทำเงินภายในเกมจากสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น และในอดีตทางเจ้าของเกมอย่าง Notch ก็เคยออกมาประกาศไว้เช่นกัน ว่าตนนั้นไม่เคยเห็นด้วยกับระบบเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ เนื่องจากเป็นการฉวยโอกาสหารายได้จากเกมที่เขาสร้างขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าประเด็นนี้จะเป็นข้อเถียงกันมาตลอด สิบ ปี ก็ดูเหมือนว่าทาง Minecraft ที่ Microsoft ได้เป็นเจ้าของอย่างเต็มรูปแบบในปัจจุบัน พวกเขาก็ดูเหมือนจะกลืนน้ำลายตัวเองครับ โดยการเพิ่มระบบ Microtransaction เข้ามาในเกม อย่างฟีเจอร์ Marketplace ใช่ครับ ฟีเจอร์นี้ก็คือฟีเจอร์ที่ผู้เล่นจะต้องเสียเงินเพื่อซื้อคอนเทนต์แบบพิเศษเพิ่มนั่นเอง นอกจากนี้พวกเขายังแต่งตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่มีระบบเติมเงินในเกม ให้เข้ามาอยู่ใน partner หลักของตนเองอีกด้วย โดยเราสามารถเช็คชื่อเซิร์ฟเวอร์ได้ที่เว็บนี้ครับ เฮ้อ บันเทิงกันจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ขนาด Minecraft ยังเพิ่มระบบเติมเงินเข้ามาแบบนี้ซะเอง แต่ก็ว่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สร้างขึ้นมาจากพวกเขา เพื่อเป็นการสนับสนุนผลงานจากเหล่าเจ้าของผลงานต่างๆภายใน Marketplace พอมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆพอจะเห็นภาพไหมครับ ว่าผมคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ ใช่ครับ หลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเกมในประเทศไทย ก็มักจะอคติกับเซิร์ฟเวอร์เกมต่างๆกันไปแล้ว เกี่ยวกับระบบเติมเงินภายในเซิร์ฟเวอร์ เนื่องจากหลายๆเซิร์ฟ ทั้งเซิร์ฟ Minecraft หรือเกมต่างๆ ก็มักจะนำระบบนี้เพื่อมาหารายได้จากผู้เล่น โดยจัดเป็นโปรโมชั่นเติมเงินหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างของพิเศษพิเศษของโกงให้กับใครก็ตาม ที่ทำการเติมเงินเยอะๆให้กับเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพวกเขา และบางทีก็จะเป็นไอเทมที่เอาเปรียบผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเงินอีกด้วย จนทำให้มันเกิดวลีที่ว่า Pay to win นั่นเองครับ ซึ่งมันก็เถียงไม่ได้นะ ยิ่งเซิร์ฟ Minecraft ของไทยในอดีต ก็มีหลายเซิร์ฟเวอร์เลยครับ ที่มันจะเป็นระบบ Pay to win แบบนี้ จนมันทำให้คนไทยเนี่ยเบื่อหน่าย จนต้องออกไปเล่นเกมอื่น หรือไม่ก็เล่นเซิร์ฟอื่นเลยก็มี ด้วยเหตุนี้เอง มันจึงทำให้เกิดคอมเมนต์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ ที่ว่าเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยจะไปฟ้องเขาได้ไง ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ทำผิดกฎห้ามขายของในเซิร์ฟ บาไปแล้ว สมควรโดนแล้วที่โดนแฮ็ก โดยผมก็อยากจะให้ลองในมุมมองของกฎอูลาก่อนแล้วกันครับ โดยผมจะยกตัวอย่างคอมเมนต์จากบุคคลหนึ่งได้ออกมาคอมเมนต์ในเพจแวดวงที่ว่า ไม่ใช่ว่าโมแจงตั้งกฎห้ามทำเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แบบนั้นเหรอครับ เซิร์ฟเวอร์ไทย Pay to Win ทั้งหลาย ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็เหมือนจะเป็นการคอมเมนต์ไปในทางการแซะเจ้าของเซิร์ฟเวอร์หน่อยๆใช่ไหมล่ะครับ โดยมันก็มีการตอบกลับมาจากคุณปพินวิทย์ โดยเขาก็ออกมาอธิบายไว้ดังนี้ ตอนแรกก็ใช่ครับ แต่ตอนนี้มีกฎที่เคลียร์กว่าอูลาออกมาแล้ว ชื่อว่า Minecraft Usage Guideline ในโหมด Commercial มีในส่วนของ Server and Hosting ในข้อวิธีการหาเงินผ่านเซิร์ฟเวอร์อยู่ว่า เจ้าของเซิร์ฟสามารถขายของโดยใช้เงินจริงซื้อได้ แต่ต้องเป็นการไม่ทำร้ายประสบการณ์ผู้เล่นคนอื่นๆ หรือสร้างความไม่เท่าเทียมในการแข่งขัน โดยในปัจจุบันก็อย่างที่คุณปพินวิทย์พูดเลยครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของไทยในขณะนี้ ได้เปลี่ยนแนวเซิร์ฟจากแข่งขันมินิเกม กลายเป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดกันเกือบหมดแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมีบางเซิร์ฟที่ยังเป็น Pay to Win อยู่ก็เถอะนะ และก็ต่อให้เซิร์ฟเวอร์ทำผิดกฎจริง มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเกมอย่าง Minecraft ด้วย ว่าจะเอาเรื่องหรือไม่ เพราะทางเจ้าของเกมจะต้องลงมาฟ้องเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ต่ออีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าจะเอาผิดก็คิดดูสิครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์แนว Pay to Win ในโลกนี้ มันก็มีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเซิร์ฟ เขาคงไม่ลงมาเสียเวลาฟ้องทีละเซิร์ฟแน่ เพราะว่าแค่อัปเดตเกมหรือพัฒนา มันก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็พอจะเป็นข้อละเว้น ให้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์รอดพ้นจากข้อกล่าวหาได้นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งประเด็นที่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ฟ้องร้องนั้น ก็เป็นประเด็นการแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงทำให้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็น่าจะมีสิทธิ์ในการฟ้องร้องผู้เล่นคนนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ โดยคดีความจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไป และนี่แหละคือเรื่องราวประเด็นร้อน และคดีการฟ้องร้องของเกม Minecraft คดีแรกในประเทศไทย เพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง เพื่อนๆคิดว่าเจ้าของเซิร์ฟมีสิทธิ์ฟ้องร้องผู้เล่นที่ทำการแฮ็กหรือไม่อย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ โดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ และหากข้อมูลที่ผมทำการนำเสนอต่อไปนี้ มีข้อผิดพลาดอย่างไร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้ว หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เอาละผม FewZy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ